เอาบุญมาฝากค่ะ เราจัด meeting คลับสวดมนต์ก่อนนอนปล่อยโคท้องตัวที่ 11 12 นะคะ ตอนนี้กัลยาณมิตรกำลังแบบโอ้ปลื้มปิ่มกันเลยนะคะ อยู่ที่วัดมะขามนะคะ ทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนได้มาเจอตัวจริงกันนะคะพระอาจารย์เจ้าขาให้พรญาติโยมหน่อยค่ะ
นี่เราช่วยโคไปหลายตัวเลยเนาะช่วยปลาไปก็ เป็นหลายร้อยกิโลแล้วเนาะให้ปลื้มๆเชิญท่านอนุโมทนาบุญ ทั้งหมดนี้เลยนะแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้สุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบุญสร้างบารมีกันเยอะๆได้เป็นเศรษฐีใจบุญกันทุกๆคนเลยนะขอให้สมปรารถนาได้เข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้า ในปัจจุบันชาตินี้เลยโอกาสดีที่สุดเลย ในชาตินี้นะให้เรียนธรรมะกันเยอะๆนะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน
ช่วงนี้เทศกาลกินเจนะ ต้องรักษาศีลด้วยอย่าไปฆ่าสัตว์
สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ
นิ่งอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน คือ ฉันมายืนงงที่ดงวัดมะขามนะคะ ก็วันนี้จะมีปล่อยโคท้องปล่อยปลา ประเด็นคือพิธีเริ่ม 10 โมง 9 โมงดิฉันถึงแล้วไม่รีบมาทำไมก่อน รีบตามมานะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นี่คือโคนอนของเราตัวที่ 11 และ 12 เห็นตัวที่ 12 ไหมคะ อยู่ในท้องค่ะ ก็เอาบุญมาฝากเลยนะ จัด meeting มาครั้งนี้ครั้งที่ 8 แล้วนะคะ เราจะจัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนเนอะค่ะโอ้โห น้องโหดมากอะลูก หนูไปหิวมาจากไหนก่อน ถ้าใครอยากจะสนุกแบบนี้นะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะคะ ชมประมวลภาพคลิปนี้ได้เลย บุญมาฝากนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยปลาหมอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังบุญรื่นเริงบันเทิงบุญนะคะ ให้อาหารปลากันอย่างแบบครึกครื้นนะคะ โครมโครมกันไปเลยค่ะทุกคนนี่มาฝากทุกท่านนะคะ ตอนนี้กำลังปล่อยโคท้องตัวที่ 11 12 เห็นตัวที่ 12ไหมคะ อยู่ในท้องตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ให้อาหารโคหรือยังคะ มีคนหยิบถวายพระอาจารย์อ้าวไม่ทันแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรามาจากขับสวดมนต์เชิญถวายทำบุญได้ด้วยกันได้นะคะ ปล่อยโคท้องตัวที่ 11 12 ค่ะ สแกน QR code ได้นะคะ เรามีการจัดปล่อยโคทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนด้วยกันนะคะ พี่ๆ และเรามีสวดมนต์ก่อนนอนทาง Clubhouse ทาง TikTok นะคะ ก็ร่วมบุญได้เลยนะคะ เดี๋ยวมี ฝากพี่ๆเอาซองหน่อยค่ะ มีพี่เขาอยากทำบุญนะคะฝากเอาซองให้หน่อยนะคะ นี่วันนี้นะคะก็เดินทางกันมาหลายที่เลยนะคะกัลยาณมิตรของเราเนาะนี่แล้วก็สองคนนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าของหนู เอาบุญมาฝากนะคะ สาธุสาธุสาธุ